ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปรับชมเส้นทางเข้าสวนยางของแม่ยายนะว่าจะลำบากยากเย็นขนาดไหนจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยนะครับ ครับนี่ครับกับปุกบุญ นี่ก็คือเส้นทางที่เราจะไป นี่ มีคอนกรีตมาให้นิดนึง
ข้างในเขาจะไม่เป็นคอน
คอนกรีตไปถึงไหนโจกุลตรงนี้
คอนกรีตพอไปถึงข้างในตรงที่มันจะขึ้นควนแต่ไม่ใช่เนินสูงนะเป็นขึ้นควนแบบ ที่เราจะขึ้นไปอ่ะ แบบเนี้ยมันขึ้นมาเป็นควนอ่ะ
โอ้สบายแล้วแหละแบบนี้เป็นคอนกรีตแล้ว ในสมัยที่ผมมาเนี่ยก็ยังเป็นดินอยู่เลย
แต่มันไม่ได้ถึงแต่คอนกรีตมันไม่ได้ถึงควน พอไปถึงตรงนั้นคอนกรีตก็พอพ้นไม้หนักตรงนั้นไปอ่ะมันก็
นี่คือเส้นทางที่เราจะไปบรรทุกขี้ยางเอ้าเราไม่ได้บรรทุกนะแต่ว่าเป็นเส้นทางที่แม่ยายไปตัดยางสวนก็อยู่ในนู้นเลยนะ เราอยู่ทะเลเนี่ยมาได้สาวภูเขานะโอ้โหสุดยอด
ที่ ของคอนกรีต
อ๋อได้แค่นี้ <laughs> ไม่จบรูปลังให้หน่อยวะ งบหมดนะได้แค่นี้นะคอนกรีต ก็ไม่เป็นไรเอาเดี๋ยวไปดูทางนี้กัน นะก็บอกได้คำเดียวนะแต่ฝั่งนี้เนี่ยต้องโฟวินเท่านั้นครับ
เราครับลงมาแล้วครับไม่เท้าน่ะขอลงมาแล้ว
ขอบคุณดูน้องด้วยนะ
ไม่ใช่กันขึ้นปวด
ขึ้นควรนะเดี๋ยวเวลาเราลงแล้วเดี๋ยวเอาไปส่ง ขับช้าๆนะบอกแม่ขับเบาๆสิกูครับ
แม่ เขาบอกว่าแม่
ไปก่อน เรายังไม่ลงก่อนไปแต่ เดี๋ยวไปแค่กวนนู่นคอยไป ช้าๆ ไปนั่งไม่เท่าไหม
ไม่เออนะตรงนี้
นี่เอาเป็นสวนยาง นะ เป็นทางสาธารณะนะอันนี้ ก็ถ้าพูดถึงความเจริญ <laughs> ความเจริญเส้นทางเสาไฟ ประปาอะไรพวกนี้นะผมมองว่าไม่ได้นั้นไม่ได้ว่าไม่ได้นู่นนี่กันนะ ก็คือแบบขนอมเราไปค่อนข้างที่จะเจริญกว่า นะ เราแหล่งท่องเที่ยวด้วยแหละนะฝั่งนี้มัน ก็เขาทำสวนนะไม่ได้เน้นท่องเที่ยวอะไรมากมายแหล่งท่องเที่ยวของเขาเนี่ยก็มีกรุงชิงใช่ไหมโชเฟอร์
ตะโพทวัน
เอ้ยไม่ใช่กรุงชิง <laughs> กรุงชิงนั่นนคร
ตะโพทวัน
กิ่งแก่งกรุง น้ำตกอะไรโชกุน
น้ำตกวิภาวดี
น้ำตกวิภาวดีแล้วก็อะไรอุทยานเนี่ยแก่งอะไรนะ
อุทยานแกงกุง
ล่องแก่งอะไรพวกนั้นนะแต่ว่าก็
ล่องแก่งที่บางไก่
การท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ยังเสียเปรียบเรื่องที่ เป็นเกี่ยวกับทะเลอยู่นะภูเขากับทะเลภูเขาส่วนมากก็จะขึ้นเหนือ นะ นี่ก็ยังเป็นสวนอยู่ อนาคตไม่แน่นะต่อไป โอ้มึงหยอดมั่งก็ได้โชเฟอร์ ไม่แน่นะอาจจะมี บ้านพักตากอากาศอะไรพวกนี้ พูลวิลล่านะขนอมเนี่ยเยอะมากพวกพูลวิลล่า นี่ก็อากาศดีนะยามเช้าวันนี้นะอำเภอวิภาวดีเนี่ย มีหมอกด้วย ดีนะนี่ก็คือเส้นทาง โคตรน่ารึโกดกันเลยทีเดียวเชียว นี่กูกลับเรามาด้วยขับแบบใช้สโลว์นะ
ตรงนี้มันจะเป็น
จริงๆก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะแต่ว่าอยากให้มันช้าหน่อย
พี่การตรงนี้มันจะเป็นผ้า
อะไร
นั่นตรงนั้นมันจะเป็นน้ำ
จะมีแหล่งน้ำนะครับ
ทะเล
โอ้โห
มึงเห็นไหมทะเล
คิดว่าคอนกรีตจะมาถึงนี่เปล่าโชเฟอร์ กุ๊กกับมาฝั่งนี้มากิ่งไม้ตรงนั้น เอาเดี๋ยวให้กุ๊กกับลงก่อนก็ได้ไปที่โล่งๆหน่อยสิ ก็รกนะเนี่ยก็รกเดี๋ยวโชกุนพากุ๊กกับไปนั่งข้างหน้าไม่เท่าเลย มีหมาเปล่าวะข้างหน้า
ไม่
เอาเดี๋ยวจอดที่โล่งมาเปิดท้ายกุ๊กกับด้วย มันสูง นี่ดูโคตรชันนะเนี่ยที่เขาตัดยางกัน แบบนี้โฟวินก็ขึ้นไม่ได้หรอกเอามาเปิดท้ายน้องหน่อย ดึงให้ตึงนะเว้ยเบรกมือ ก็นี่แหละนี่ถ้าต่อไปเขาทำเป็นแบบบ้านข้างริมคลอง
ส่งลูกมาดิ
ต้องเปิดท้ายสิ
ไม่เปิดแล้วข้างหน้าลงจากรถเดี๋ยวมันเลย
ดึงให้ตึง
กลับไปหาพ่อมาเร็ว
รู้แล้วไป
เอาเราก็เดินอีกแล้วออกกำลังกายยามเช้า ใช้ action cam ปึ๊บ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  นี่คือการออกกำลังกายยามเช้าหรือไงคนนี้ เฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง ไอ้โชเฟอร์เนี่ยมันรีบซะเลย ที่เรามาแนวนี้เลยเนี่ย เส้นทางก็ออฟโรดเล็กๆ อย่าให้มีมาร์กแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยข้างหน้าโคตรชัน ทางแห้งๆแม่ยายบอกว่าขับสองขึ้นได้ นะแต่ถ้าทางเปียกเนี่ยลำบาก นะครับ ดูเส้นทาง นี่เส้นทางที่จะเข้าสวน โคตรชันนะบอกได้คำเดียว เดี๋ยวดูกันสิว่าดีแม็กจะขึ้นไหวหรือเปล่า ค่อนข้างที่จะ hardcore เหมือนกัน ทางนี้ก็ปิดนะ เดี๋ยวพักออกแป๊บนะ ดูรถไปก่อน เราต้องหอบอีกแล้วยังไง นี่ดู ชันไหม ชันนะ ใช้สโล นี่ดูความลาดเอียงของพื้นที่ เป็นดินนะเป็นภูเขาดิน หินก็มีไม่มาก แต่ถ้าบรรทุกบน บรรทุกพืชผลทางการเกษตรออกจากสวนเนี่ย มีโฟวินหน่อยก็ดี นะ มันหนักนะ โฟวินจะได้หน่วง โอ้ทุเรียนก็งามซะเหลือเกิน จริงๆเราต้องให้มันจอดก่อนแต่เขารีบมาขึ้นลังสาด นะครับ เช้าๆนะวิ่งออกกำลังกาย คือบรรยากาศดีนะ มันเขียวชอุ่ม น่าแต่กลางคืนยุงเยอะครับ บ้านเราทะเลเนี่ยยุงไม่ค่อยเยอะ ฝั่งนี้มัน ชื้นๆนะ มันค่อนข้างที่จะชื้นแฉะ นี่ ไม่มีชาวบ้านนะ เก็บเรียง ก็คืออยู่พื้นที่นี้ ต้องโฟวินอย่างเดียวอะ ถ้าไม่ใช่โฟวินอยู่ยากนะครับ ขนคลี่ยางออกจากสวนเนี่ย พอได้เหนื่อยเหมือนกัน นี่เขาตัดยาง หอบนะ หอบจริงๆแล้วก็วิ่งตามเขางงว่าทำอะไรกันครับเนี่ย ไม่อยากให้ดูเส้นทางนี่ถ้าฝนตกเนี่ย โอ้โหขับกันมันโฟวินได้ใช้ <laughs> ฝั่งนี้ยางน่าจะออกดีออกดีพี่
ครับ
ฝั่งขนอมไม่ค่อยออกเลย
อ๋อ
ฝนไม่ตก ฝั่งนี้ชื้นดีนะ เขาก็งงวิ่งทำไม ถ่ายคลิปก็ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ ชื้นฝั่งนี้อากาศเย็นแล้วก็ชื้น บ้านเรามันลมแรงนะ เนี่ยยางออกดี ขากลับผมคงไม่ต้องวิ่งตามรถแล้ว <laughs> นี่ก็เหมือนร่องรอยน้ำ แทงกัน ก็คือขับสองก็เสี่ยงๆเหมือนกันนะในการ ที่จะเข้ามา มันทุกขี้ยากครับ ถ้าติดเนี้ยต้องโทรตามกันหน้ามืด ในขับสี่ไม่ต้อง ถึงแล้วนะ สวนยาง แม่ยาย10 ไร่แล้วมั้ง ถึงแล้วถึงแล้ว ฝั่งนี้ เป็นของแม่ยายเรานะ เป็นเนิน ผมไม่แน่ใจว่าข้างล่างมีหินหรือเปล่าถ้าแบบเราขุด ขุดขุดขุดถ้าทำเป็นแนวปลูกปาล์มแล้วเนี่ยหรือปลูกทุเรียนก็ตามนะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน ถ้าใช้สโลว์ก็ดี นะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน ดูจบไปเลยก็ได้กันนะ <laughs> จะตัดเป็น2คลิปก็ไม่ทันแล้วโอ้ยโหโอ้โหครับโอ้ยยอ เป็นร่องห้วยด้วยตรงนี้ ถ้าจะขุดก็ต้องมีคูน้ำ ก็คือใช้สโลว์มันค่อนข้างจะดี นะเราไม่ต้องเร่งรีบ รถไม่เขย่าเยอะ นะครับ <coughs> อนาคตไม่รู้เขาจะล้มปลูกทุเรียนหรือยาปาล์ม แต่ทุเรียนเนี่ย ต้องมีเวลาใส่ใจกับมันหน่อย อันนี้ขนาดปาล์ม เรามาเกือบ2 อาทิตย์ครั้งมั้งมาบรรทุกให้แก ให้แม่ยายเนื่องด้วย แม่ยายไม่มีโฟวี อ่ะถามว่าทำไมไม่ขายตามลานแถวนี้ ถ้าแกมีลานของแกนะแม่ยายเรา มีลานประจำอะไรของแกนะแล้วก็ได้ราคาดีกว่า ถ้าตรงไหนได้ราคาดีกว่าเราก็ไปขายตรงนั้นนะถ้าเรามีรถขนเนี่ยจะได้เปรียบ เราเลือกได้เลยนะแต่ถ้าเราไป ให้รถลานมาบรรทุกเนี่ยมันก็เสียเปรียบนิดนึงนะ พื้นที่นี้นะพื้นที่วิภานะแต่พื้นที่อื่นก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง มานี่ ใกล้เก็บแล้วมั้ง ออกดีนะยางออกดี ออกดีกว่า ขนมอ่ะ ออกดีด้วยกัน นี่ดูความชันของมัน มันสายลุยอยู่แล้ว โอเคนะ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน ไหนล่ะ เห็นไหมยุงจะเยอะ นะโอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะเป็น D-Max 2022 ตอนเดียวกับเพื่อนสี่ล้อพาเข้าสวนแม่ยาย มาขึ้นลางสาดนะไม่รู้จะได้กี่ถุง โอเคประมาณนี้กันถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับผมนี่ของเขาได้เต็มเลยนะนี่2-3 เช้าเอง ไอ้ยาลังกะบ้านเราจะได้แบบนี้เปล่าเนี่ย